โอ้โหต้องบอกนะครับว่าสุดยอดครับตำนานเลยครับตอนนี้ครับแบดมินตันไทยสะเทือนเวทีโลกแล้วครับเพราะว่าล่าสุดครับบาสเฟมครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่าวันนี้เล่นแบบร่างทองแบบฝังเพชรจริงๆนะครับโค่นแชมป์โลกผงาดเป็นแชมป์ในประวัติศาสตร์ครับแล้วไอ้แชมป์นี้เนี่ยเขาโอ้โหควงกันมาเป็น20 ปีอะแต่ว่าไทยของเราครับโค่นยักษ์นะครับลงได้สำเร็จคือต้องบอกนะครับว่าการแข่งขันแบดมินตันไชน่ามาสเตอร์ 2025 World Tour Super 750 นะครับหรือว่า750เนี่ยนะครับการแข่งขันแบดมินตันประเภทคู่ผสมในรอบชิงชนะเลิศนะครับมีเจ้าบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับน้องเฟรมนะครับสุพิศราเพียวสามพานคู่แบดมินตันไทยตัวท็อป 4 ของโลกโอ้โหที่สามารถสร้างผลงานเจิดจรัสนะครับคือเข้ามาในรอบชิงชนะเลิศได้นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับในการแข่งขันแบดมินตันไชน่ามาสเตอร์ 2025 นี่คือ World Tour Super ด้วยนะกระหึ่มเวทีโลกอ่ะจีนอ้าปากค้างเลยนะครับผมว่าแฟนแบดมินตันจีนนี่คงจะช็อกกันนะครับทำผลงานเก่งจริงๆดูยังไงก็มันนะครับก็คู่มือ3ของโลกเอาชนะไปนะครับคู่ระหว่างเฉินตังเจียกับเตียวอี้เว่ยนะครับแชมป์โลกปี 2025 ไปได้ 2-0 เกมขาดด้วยนะ
ซึ่งทางสื่อจีนเนี่ยนะเขาก็อวยเหมือนกันนะเขาก็แบบเฮ้ยไทยแม่งโค่นว่ะได้แชมป์ว่ะนะครับคือก็ออกอารมณ์ประมาณว่าสุดยอดสุฮกนะอารมณ์นั้นแหละประมาณหนึ่งนะครับว่าไทยก็ทำได้นะครับเพราะว่าโค่นแชมป์โลกไงมันก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมมันก็ต้องตีข่าวหน่อยเพราะว่าจีนเนี่ยจริงๆแล้วเขาเก่งอยู่แล้วไงนะครับ
โดยในเกมแรกเนี่ยนักตบลูกขนไก่ประเภทคู่ของไทยเนี่ยเล่นเหนือชั้นนะเรียกว่าโคตรท็อปคือ top form ร่างทองแล้วก็เอาแปะทองแปะไปอีกนะฮะคือมันเจ๋งจริง เอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรกด้วยคะแนน 21-8 แล้วก็ในเซตที่2เนี่ยไล่ตามหลังแล้วก็มาฮึดสู้ตีเสมอแล้วก็กลับมาแซงเอาชนะไปเลยเฉียบขาดด้วยสกอร์ 21-17 นั่นเองก็เอาชนะไป 2-0 เกมนะครับการเก็บชัยชนะในครั้งนี้ถือว่าเป็นแชมป์ที่ 4 ของปีนะครับแล้วก็เป็น trophy ที่ 6 นับตั้งแต่บาสเฟมเนี่ยได้จับคู่แข่งขันพร้อมคว้าเงินรางวัลมหาโหดครับอันนี้โคตรเยอะจริงๆอ่ะ 92,500 ดอลลาร์สหรัฐคือเอาง่ายๆเกือบ3ล้านนะครับ 2.96 ล้านบาทคือ3แล้วกันนะขอตีกลมเลยและการคว้าแชมป์ได้ในครั้งนี้ถือเป็นการหยุดสถิติที่ผมบอกยาวนาน20 ปีของนักกีฬาจีนตียังไงวะเป็นแชมป์20 ปีผมอยากรู้จริงๆเลยเคยแข่งแล้วมีคนอื่นชนะบ้างไหมเนี่ยเล่นมา20 ปีรายการนี้มึงเป็นแชมป์คนเดียวเลยเหรอโอ้โหแล้วเราโค่นได้นะ ภาคภูมิใจมากนะครับสำหรับการเชียร์แบดมินตันในครั้งนี้นะครับถือว่ากระหึ่มกระหึ่มแล้วก็ปังไม่หยุดถ้าไปดูคนอื่นนะฮะก็ต้องขอขอบคุณภาพจาก
แบดมินตันบ้าๆด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเนี่ยครับเขาสรุปมาให้นะครับก็แต่ละรายการมีใครได้บ้างนะครับก็ลองดูกันวิวนะฮะเทพวิวของเรานะสามารถคว้าได้3แชมป์นะครับก็มีอินโดนีเซียมาสเตอร์ไทยแลนด์โอเพ่นสิงคโปร์โอเพ่นนะ3รายการนี้คือรวมทั้งหมด16แชมป์เวิลด์ทัวร์นะครับบาสเฟมนี่4นะมาเลเซียโอเพ่น 1000 ว่ะโหแม่งโคตรโหดนะไทยแลนด์มาสเตอร์300สิงคโปร์โอเพ่น750แล้วก็ไชน่ามาสเตอร์750นั่นเองนะครับขณะที่รายการอื่นๆเนี่ยโอ้โหเราก็คว้ามาเต็มมานะ มีคู่ผสมที่เหลือก็มีเมหมิวพิงค์คิวบาสสกายนะครับก็เนี่ยไล่เรียงกันตามนี้นะครับก็ข้อมูลก็ต้องบอกว่าขอบคุณทางแบดมินตันบ้าๆด้วยนะ นะครับส่วนคอมเมนต์มาดูคอมเมนต์กันบ้างดีกว่าขออนุญาตแบบ run คอมเมนต์ยาวๆเพราะว่าเอาจริงนะแต่ละท่านที่ดูแบดมินตันผมว่าก็เล่นแบดมินตันกันด้วยผมก็เล่นนะมันโคตรมันนะ เนี่ยดีใจจนใจสั่นไปหมดโอ้โหมาแล้วชนะแล้วแชมป์โลกแบบนี้เรียกว่าคู่สวรรค์ได้หรือเปล่าโอ้โหมันกินอิ่มมันนอนหลับไมเกรนปวดหัวเรียนหนักแบบนี้หายหมดเลยเอาจริงนะเวลาเรา top form นี่นะอ่านคอมเมนต์นี่มันชื่นใจนะทุกคนนะมันเหมือนกับว่าเฮ้ยคิดเหมือนกัน <laughs> โอ้เทพบาสธิดาเฟมสุดยอดมากๆอันนี้ก็ยอมรับนะว่าสุดยอดจริงยังไม่รู้เลยว่าตั้งแต่ดูมาเนี่ยนะฮะในเกมนี้เนี่ยแบบโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้แบบไร้ที่ตินะโดยเฉพาะในการไล่บี้ไล่บี้แล้วกลับมาชนะเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบมันดูแล้วมันฟินมากๆนะครับปังมากรุมเฟรมกันดีนักนี่นางทุบคืนรัวๆทบต้นทบดอกใดๆอย่าสาบมาเลแรงนะน้องรอนี่นะครับคือก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยแบตเนี่ยเวลาใครที่เขาเลือกมาลุมเนี่ยเขาก็จะลุมกินโต๊ะโคตรเซ็งเลยนะจังหวะโดนลุมเนี่ยแม่งอะไรก็กูนะครับสุดท้ายโดนนะครับสุดยอดชิงแชมป์6แชมป์4นะครับรองแชมป์2แหมจริงๆแล้วก็พูดได้นะขนาดนี้ชิงเป็นแชมป์ ไม่อยากจะขิงนะครับบาสเฟมชนะอย่างไร้ที่ตินะครับและสมศักดิ์ศรีที่สุดในการปราบแชมป์โลก2เกมรวดเนี่ยที่สำคัญวันนี้เนี่ยนะครับฝีมือการตีของบาสและเฟมเป็นไปอย่างเท่าเทียมจริงๆพูดแล้วขนลุกประโยคนี้นะครับและขออนุญาตไม่มีน้ำใจนักกีฬาสักครั้งนะครับสาแก่ใจยิ่งนักที่บาสเฟมดับมั่นนะครับคู่มาเลโดยเฉพาะดับความทรนงของโตอีเว่ยนะครับในเกมนี้นางยังคงแสดงนิสัยแก้ไม่หายในการแสดงความไม่พอใจโน่นนั่นนี่เหมือนคนโทษทุกอย่างแต่ไม่โทษตัวเองโอ้โหเดือดเดือดไปนะฮะคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ก็ต้องบอกว่าเดือดจึ้ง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 นะ นะครับแล้วก็ยังมาต่อนะว่า ไม่รู้สิความคิดส่วนตัวนะตอนนี้ผู้ชายมือ mix ฝีมือและประสบการณ์เราให้บาสยืนหนึ่งนะเมื่อวานก็แอบคิดว่าเราแชมป์นะคะถึงแม้จะเจอกับแชมป์โลกเพราะเวลาเจอกันกับคู่นี้ช่วงหลังๆเราทำได้ดีกว่าเขาอาจจะร้อนแรงเวลาเจอคู่ต่อสู้คู่อื่นแต่เวลาเจอไทยนี่เราดีกว่านะครับและตอนนี้มือ 1-4 ฝีมือใกล้กันมากไม่ผูกขาดเหมือนช่วงก่อนหน้านี้แล้วแชมป์โว้ยไม่เหลือยินดีกับบาสเฟมนี่ไม่เหลือคาบแชมป์โลกเลยเก็บ750ได้แล้วยินดีด้วยสุดยอดมากวันนี้เชียร์แบบสบายๆไม่ต้องลุ้นเล่นดีมากร่างทองจริงคือฉันลุ้นให้คู่มาเลหยุมหัวกันเอง <laughs> ไอ้คู่นี้มันคนมันสาบแจ้งเยอะจริงๆนะครับแต่เพื่อนโตอาการดีขึ้นมากผิดจากเมื่อก่อนเลยส่วนบาสเฟรมก็ตามที่เห็นไม่คอมเมนต์อะไรนะครับลุ้นมากเก่งมากนะครับเซต2ผัดกันนำผัดกันแซงสุดท้ายเป็นพี่บาสกับน้องเฟรมชนะสุดยอดไปเลยนั่นเองนะครับเล่นเนี้ยบครับต้องให้ที่สำคัญชื่นชมเฟรมนะคือมารยาทนิสัยไหว้ขอบคุณตอนเปลี่ยนลูกตอนเช็ดพื้นหรือแม้ตีลูกโดนคู่แข่งไปยาวอีกฝีมือไม่แพ้คู่ไหนในโลกโค่นมือหนึ่งของโลกโค่นแชมป์โลกสุดจัดโอ้ยอันนี้ก็ต้องยอมเก่งจริงๆนะครับแบดมินตันนี่คือถ้า top form มันยืนยาวนี่มันเป็นอะไรที่โคตรฟินนะทุกคนฮะขอรูปน้องเฟรมสวยๆบ้างเดี๋ยวจัดให้ได้เลยนะครับเกม2แต้มเบียดแต่เราทำได้ดับมั่นแชมป์โลกไปเลยบริษัทคู่ผสมไชน่ามาสเตอร์ยินดีด้วยนะคะ คือถ้ามีคอมเมนต์อะไรทุกท่านก็โพสต์มาได้นะยาวๆก็ได้นะคือเพราะว่าเราเห็นกันแล้วแหละว่ามันเก่งมากนะครับในการแข่งขันในเกมนี้นะครับโคตรโหดยินดีด้วยนะครับเฟรมเล่นดีขึ้นมากโดยเฉพาะลูกหน้าส่วนบาสวันนี้โหดสุดๆบาสพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคือคนที่เล่นประเภทคู่ดีที่สุดคนหนึ่งในโลกโอ้โหวางอย่างนี้เลยคู่นี้ผสมเชียร์ให้ขึ้นเบอร์หนึ่งของโลกและคว้าเหรียญโอลิมปิกให้ได้เคมีเข้ากันเรื่อยๆจริงๆนั่นเองนะครับอ่ะก็ตามนั้นนะทุกคนนะครับเราก็ต้องบอกว่าขออวยยศให้กับนักแบดประเทศไทยหน่อยแล้วกันนะทั้งวิวทุกคนเลยบาสเฟมใครก็แล้วแต่นะหมิวนะทุกคนสร้างความประทับใจให้กับวงการกีฬาไทยมาอย่างยาวนานแล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่สามารถโชว์ให้เห็นว่านักแบดมินตันไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนั่นเองถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50%ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ